ข้อดีของการเริ่มทำธุรกิจเร็วนะคะ ก็คือ เราได้เรียนรู้ก่อนคนอื่นค่ะ ได้ลงมือทำก่อน ถ้าล้มนะคะ มันก็จะเป็นบทเรียนหนึ่งที่ทำให้เราโตขึ้นได้ ไม่เสียใจเลยที่เราได้ทำ เราอาจจะเสียใจมากกว่าถ้าเราไม่ได้ทำสวัสดีค่ะ โม้ดค่ะ เจ้าของแบรนด์ Totally Goody ค่ะ ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปีค่ะ Totally Goody นะคะ เกิดมาจากความชอบของหนูค่ะ ที่ชอบในการแต่งตัวนะคะ แล้วก็หนูอยากถ่ายทอดตัวเองผ่านเสื้อผ้าที่หนูออกแบบมา ทำให้หนูอยากแบบมีแบรนด์เป็นของตัวเอง เริ่มทำธุรกิจอย่างจริงจังอะค่ะ ก็เลยทำเสื้อผ้าออกมาขายวันแรกที่หนูได้เริ่มทำธุรกิจนะคะ ก็คือช่วงโควิดหนูมาเรียนพิเศษที่กรุงเทพค่ะ แล้วพอดีหนูนั่งรถมาจากชลบุรี แล้วคือวันนั้นน่ะรถมันก็จอดหน้าร้านตัดเสื้อผ้า มันก็จอดพอดีเลย มันเกิดจากความที่หนูอยากทำอยู่แล้ว หนูก็เลยเข้าไปถามเขาว่าแบบรายละเอียดมันเป็นยังไงบ้าง เราควรเริ่มมาจากอะไร ซึ่งเขาก็บอกว่าให้เราแบบเริ่มมาจากการขึ้นแบบนะ ขึ้นแพทเทิร์นนะ แล้วก็ให้ไปหาผ้าค่ะ เหมือนตอนแรกเขาก็ไม่ได้ไว้ใจ เพราะว่าแบบด้วยความที่เขาเห็นหนูเป็นเด็กด้วย หนูอะเข้าไปตื้อเขาทุกวันแบบให้เขาไว้ใจเราก่อนว่าแบบเออเนี่ยเราจะมาทำกับเขาจริงๆนะ พอเขาใจอ่อนนะคะ หนูก็เข้าไปคุยกับเขานะคะ ว่าหนูอยากได้แบบไหนให้เขาร่างออกมา เป็นภาพในหัวที่หนูคิดนะคะ แล้วก็แก้แบบกันไปค่ะ ก็เลยออกมาเป็นคอลเลคชันแรกค่ะ คอลเลคชัน Blooming Date ค่ะ ทำให้คนรู้จักร้านหนูมากขึ้นในฐานะ Totally Goody ค่ะ ผลตอบรับร้อยตัวแรกนะคะ ขายดีมากเลยค่ะ แต่ว่าขาดทุน เพราะความไม่รู้ของหนูค่ะ เวลาหนูขึ้นแบบแบบหนึ่ง หนูต้องแบบมีหลายลายผ้าให้หนูเลือก ซึ่งในตรงเนี้ยหนูเสียค่าผ้าเยอะมาก เพราะว่าหนูซื้อผ้ามาหลายแบบมากค่ะ หนูก็เลยหาทางแก้ไขปัญหานะคะ เลยการเอาผ้าที่หนูซื้อมามาขึ้นอย่างอื่นแทนที่มันเหมาะสม เช่นเสื้อเชิ้ตค่ะ แล้วก็กระโปรงลายชบา อุปสรรคในช่วงแรกนะคะ คือหนูเจอช่างที่แบบหลากหลายรูปแบบมาก เหมือนช่างที่เขาผลิตอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นช่างทำผ้าคอตตอนค่ะ หนูว่าไม่มีช่างที่ทำเกี่ยวกับพวกผ้ายืด พวกผ้ารองอะไรแบบนี้ หนูก็ไปหาช่างที่ทำเกี่ยวกับด้านนี้โดยเฉพาะค่ะ เหมือนเขาส่งงานหนูมา แต่ว่าแบบพอมันเป็นประเภทผ้ายืด คือหนูก็ไม่ได้คุกคีเท่ากับพวกผ้าคอตตอน ทำให้หนูแบบไม่มีความรู้ว่าอันเนี้ยมันดีหรือไม่ดี หนูเลยปรึกษาช่างที่แบบหนูทำพวกผ้าคอตตอนอยู่ค่ะ ว่าแบบอันนี้คือมันสามารถทำได้ดีกว่านี้ไหม ซึ่งมันทำได้ดีกว่านี้ค่ะ พอรู้ว่าเขาทำไม่ดีนะคะ หนูก็เลิกทำกับเขาค่ะ แล้วก็หาร้านใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นร้านปัจจุบันที่หนูทำอยู่ในตอนนี้ค่ะ ผลตอบรับนะคะมันก็มีทั้งในแง่ที่ดีนะคะ แล้วก็แง่ที่ไม่ดี ในช่วงแรกที่เราเริ่มทำร้านนะคะ ลูกค้าก็จะมีการแบบเออเดรสรู้สึกว่ามันสั้นไปนะ เพิ่มขนาดความยาวได้ไหมเป็นคนตัวสูง เราก็เลยได้นำ feedback ตรงนั้นนะมาปรับเป็นในรอบสองค่ะ เพิ่มสายปรับให้ปรับความยาวขึ้นได้ แล้วก็เพิ่มความยาวของเดรสค่ะ feedback ที่หนูชอบมาก เขาก็จะชมว่าแบบเนี่ยเราไม่มั่นใจในตัวเองเลยนะ แต่ว่าแบบได้มาใส่เดรสของที่ร้านนะเรารู้สึกมั่นใจมากเลย เนื้อผ้าของแบบ Baby Tee คือรู้สึกแบบใส่แล้วรู้สึกดีมาก ใส่แล้วแบบไม่ร้อนเลย ใส่แล้วสบายตัวมาก คืออยากทำร้านต่อเพราะคนเนี้ยมันทำให้หนูแบบอยากเปิดร้านต่อไปมาก แล้วก็แบบอยากพัฒนาให้สินค้ามันมีคุณภาพที่ดีกว่านี้ หนึ่งวันของหนู หนูจะตื่นเช้าไปเรียนค่ะ แล้วก็พอบ่ายหนูก็จะกลับมาแพ็คของส่ง ถามว่าเวลาเล่นกับเพื่อนหายไหมก็หายค่ะ เพราะว่าหนูก็ไม่ค่อยได้เจอเพื่อนเหมือนกันตอนม หก ถามว่ามันคุ้มไหมเอาจริงๆมันไม่คุ้มหรอกค่ะ เพราะว่าเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้ แต่ว่าหนูรู้สึกว่าสิ่งที่หนูทำในตอนเนี้ยมันใหญ่มาก มันเป็นแบบเป้าหมายของหนูจริงๆในอนาคตอะ เป้าหมายของหนูนะคะ คือหนูอยากเปิดร้านเป็นของตัวเองค่ะ หนูมั่นใจในคุณภาพของเสื้อผ้าที่หนูทำออกมาค่ะ หนูอยากให้ลูกค้าได้เข้าไปลองจับค่ะ ว่าแบบเนื้อผ้ามันเป็นยังไง มันเป็นลักษณะยังไง ใส่ได้ไหม หรือว่าใส่แล้วมั่นใจหรือเปล่า แล้วก็เปิดโรงงานผลิตด้วยตัวเองค่ะ เพราะว่าอยากดูแลทุกกระบวนการในการผลิตด้วยตัวเองค่ะ ความภาคภูมิใจของหนูนะคะ ที่ได้ทำร้านนี้ก็คือ หนูรู้สึกว่าร้านหนูอ่ะเป็นความมั่นใจที่แบบมีให้กับลูกค้า เหมือนกับที่แบบลูกค้าบอกว่ากล้าใส่สายเดี่ยวอะแค่ที่ร้านหนูอะเพราะว่ามันน่ารักจริงๆ แล้วก็แบบอยากใส่เขายอมลดความอ้วนเพื่อแบบมาใส่ชุดร้านหนูเลยนะ แล้วก็เขามั่นใจมากที่เขาได้ใส่ชุดร้านหนู ข้อดีของการเริ่มทำธุรกิจเร็วนะคะ ก็คือเราได้เรียนรู้ก่อนคนอื่นค่ะ แล้วก็ได้ลงมือทำก่อน ถ้าใครที่แบบอยากทำอ่ะ เออ ก็จะแบบเออลองทำไปแบบลองสู้ ถ้าเราแบบไม่ลองเราก็จะไม่รู้ค่ะว่าแบบเออสิ่งนั้นคือเราชอบจริงๆหรือเปล่า หรือว่าแบบเรารักในสิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่า ถ้าล้มนะคะ มันก็อาจจะเป็นบทเรียนหนึ่งที่ทำให้เราโตขึ้นได้ ไม่เสียใจเลยที่เราได้ทำ เราอาจจะเสียใจมากกว่าถ้าเราไม่ได้ทำ